โอเคนะครับ ต่อขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็คือเดี๋ยวเป็นการ เดี๋ยวเราจะบัดกรีสายไฟนะครับ เดินวงจรนะครับ นะครับ ตัวนี้เป็นตัว บี เอ็ม เอส นะครับ ตัวนี้เป็นตัว balance นะครับ balance cell นะครับ นี่นะครับ บี เอ็ม เอส ตัวนี้เอ่อเป็น สิบห้า แอมป์นะครับ สำหรับลำโพง Diy นะครับเราใช้ สิบห้า แอมป์ก็พอแล้ว เพราะว่าเอ่อปกติเอ่อลำโพงเรากินกระแสประมาณ สอง แอมป์ สาม แอมป์ประมาณนี้ครับ ไม่เกิน ห้า แอมป์ครับ เราใช้ สิบห้า แอมป์เนี่ย บี เอ็ม เอส นะครับ เหลือๆนะครับ ก็เพียงพอแล้วกันนะครับ นะครับ ตัวนี้เป็นตัว balance cell นะครับ นะครับ ก็หลักการก็คือตัว บี เอ็ม เอส นะครับ ก็จะเป็นตัวแบบ control control ระบบภายในแบตเตอรี่ทั้งหมดนะครับ เช่นการจ่ายไฟ การชาร์จนะครับ แล้วก็ ชาร์จเต็มนะครับ เขาก็จะเช็ค ว่าถ้าชาร์จเต็มปุ๊บเขาก็จะจะตัดระบบไม่ให้ชาร์จอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ถ้ามีการช็อตช็อตที่ตัว output นะครับ เขาก็จะตัดระบบอะไรอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ตัว balance cell นะครับ balance cell ก็คือตัวนี้คือหน้าที่ของเขาก็คือ เขามีความพยายามนะครับ พยายามที่จะรักษาระดับแรงดันนะครับ ทุกก้อนนะครับ ให้มีค่าเท่ากันหมดนะครับ อย่างเช่น ก้อนนี้จำ สามจุดเจ็ด นะครับ ก้อนนี้ก็ต้อง สามจุดเจ็ด ก้อนนี้ก็ต้อง สามจุดเจ็ด ก้อนนี้ก็ต้อง สามจุดเจ็ด สามจุดเจ็ด เท่ากันหมดนะครับ ถ้า สี่ โวลต์ก็ สี่ โวลต์ก็ต้องเป็น สี่ เท่ากันหมดนะครับ นะครับ ตัว balance cell นะครับ หน้าที่ของเขาคือประมาณนี้นะครับ เพราะว่าถ้า ถ้าสมมุติถ้ามีก้อนใดก้อนหนึ่งที่แรงดันตกนะครับ เช่นก้อนนี้แรงดันน้อยกว่าเขานะครับ ก็คือทีนี้การจ่ายพลังงานเขาก็จะ น้อยกว่าเพื่อนนะครับ แล้วเขาก็จะเป็นภาระ นะครับ ให้กับก้อนอื่นนะครับ จนจนจนตัวของเขานะครับ ก็จะมีแรงดันตกเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ จนต่ำกว่า ปริมาณที่ บี เอ็ม เอส เขาต้องการนะครับ บี เอ็ม เอส ก็จะตัดระบบนะครับ ก็เหมือนประมาณว่าแบตก้อนนี้เสียไปเลยอย่างนี้นะ แต่จริงๆแล้วถ้าเป็นกรณีนี้เนี่ยเราก็สามารถเอามาชาร์จ แล้วก็เอามาใส่ใหม่ได้นะ แต่ว่าแต่ถ้าเรามีตัว balance cell เราก็ไม่ต้องห่วงว่าสถานการณ์นี้มันจะเกิดขึ้น เพราะว่าแรงดันเขาจะ คงที่ตลอดนะครับ อย่างเช่นถ้า ก้อนนี้มี สามจุดเก้า ก้อนนี้มี สามจุดเก้า ก้อนนี้มี สามจุดเก้า ก้อนนี้มี สามจุดห้า ก้อนนี้มี สามจุดเก้า อย่างเงี้ยนะครับ เวลาชาร์จเต็ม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 จนเต็มประมาณ สี่จุดสอง โวลต์นะครับ คือก้อนอื่นเต็ม สี่จุดสอง หมดแล้ว แต่ก้อนนี้ยังได้ สามจุดแปด อยู่อะไรอย่างงี้ครับ บี เอส เขาก็จะประมาณว่าเขาก็จะคิดว่าแบตมันเต็มหมดแล้ว เขาก็จะตัดการชาร์จนะครับ ทีนี้พอก้อนอื่นเต็ม ก้อนนี้ สี่จุดสอง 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 นะครับ ก้อนที่เหลือน้อยเนี่ยที่มี สามจุดแปด เนี่ยก็ยังไม่เต็มนะครับ ก็จะถูกตัดก่อนที่เขาจะชาร์จเต็มอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ตัว บี เอส เนี่ยไอตัว balance เนี่ยครับก็จะเป็นตัวเฉลี่ยนะครับ ก็คือตัวนี้น้อยกว่าเขามันตัวนี้ก็จะเป็นตัวฉุดนะครับ ให้มีแบบแรงดันมาเพิ่มเท่ากันหมดนะครับ นี่ อธิบายประมาณนี้นะครับ ผมอธิบายผมก็งง งงกันจะพยายามอธิบายให้เพื่อนๆฟังนะครับ ก็ก็พูดเองก็งงเองอยู่ดีนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อไฟกัน เอาทำเลยดีกว่านะครับ อธิบายก็งงนะฮะ <laughs> เอาเป็นว่า พอคร่าวๆแล้วกันนะครับเนาะไม่ต้องแบบไม่ได้แบบทฤษฎีเป๊ะๆทฤษฎีจ๋านะครับ ก็ คร่าวๆแล้วกันนะครับ <laughs> ต้องขออภัยนะครับ ล็อกมานิดนึงแล้วก็ล็อกก็ล็อกไว้หน่อย แค่นี้นะครับแค่นี้ใช่อยู่ นะครับล็อกไว้ เนี่ยครับเนี่ยครับประมาณนี้นะครับ ทั้งสองตัวเขาจะทำงานประสานกันนะครับอันนี้มีหน้าที่ control เกี่ยวกับระบบ output จ่ายเข้ารับออกอะไรอย่างนี้นะครับการชาร์จเนี่ยอันนี้ ไอตัว balance ก็คือมีหน้าที่แค่แบบทำยังไงก็ได้ให้ไฟมันเท่ากันแค่นั้นเองนะครับ ให้ไฟทุกก้อนมันเท่ากัน เขามีหน้าที่แค่นั้น ก็ลอง เราประกอบเสร็จเราก็ลองลองชาร์จนะครับ ไม่ใช่ลองชาร์จผู้ผิดขอโทษลองวัดไฟดูนะครับ โอเคอ่ะก้อนนี้มีสิบแปดโวลต์นะครับ เดี๋ยวเราไปชาร์จปุ๊บมันก็จะขึ้นไปเป็นพอชาร์จจนเต็มมันก็ได้ประมาณยี่สิบเอ็ดโวลต์นะครับ นะครับ นะครับ เสร็จปุ๊บเราก็มาลองนะครับจากที่เราลอง อันนี้นะครับอันนี้เป็นตัวลอง อันนี้ก็พอเรา นะครับเราชาร์จเสร็จปุ๊บนะครับเราก็มาลองไอ้ไม่ใช่ปุจิต พอเราประกอบเสร็จปุ๊บเราก็มาลองนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นแบบของช่างโต้งช่างโต้งจะลองไปให้ก่อนนะครับจะ test ไปให้ก่อนที่จะส่งนะครับ เนี่ยก่อนพอเราเสร็จปุ๊บเราก็พอเราประกอบเสร็จเราวัดไฟแล้วเราก็มา test กันนะครับ ดูนะครับ โอเคนะครับ นี่ครับ test การปล่อยกระแสนะครับ การปล่อยโหลด เอ่อ เรา เอ่อตัวเขาเรียกอะไรนะแอมเราใช้ไฟประมาณ สามแอมป์เราก็ลองจ่ายโหลดที่สามแอมป์เนี่ยครับ เนี่ยครับจ่ายต่อเนื่องนะครับ นะครับประมาณนี้นะครับเนี่ย แล้วก็มา test ว่าเออของเรา จ่ายได้ประมาณนี้นะครับเนี่ยครับเบื้องต้นนะครับ โอเคนะครับ เนี่ยพอได้อย่างนี้ปุ๊บโอเคผ่านโอเค เรา test โหลดได้มีการจ่ายโหลดแล้วอะไรแล้วแล้วก็จากนั้นเราก็มา ใส่วัสดุห่อหุ้มนะครับ นี่ครับ โอเคนะครับเมื่อเราประกอบเสร็จนะครับผมจากนั้นเราก็ แปะเทปนะครับ แปะเทปรัดไว้สักนิดหน่อย รัดไว้หน่อยนะครับรัดไว้ รวบสายไฟไว้นะครับ โอเค อย่างนี้ก็ได้นะครับ โอเค นะ โอเครวบสายไฟไว้ละนะครับ แล้วก็ด้านนี้นะครับด้านนี้เราก็ใช้นะครับฉนวนนะครับ แผ่นฉนวนนะครับ กันร้อนกันไฟฟ้านะครับ แผ่นฉนวนแปะด้านหัวนะครับ แปะไว้นะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับ safety หน่อย โอเคฉนวนแปะไว้นะครับทั้งสองด้านนะครับ แล้วก็ เทป ท่อหดนะครับท่อหด ส่วนหนึ่งนะครับ นี่นะครับเราก็แปะเทปกันฉนวนไว้ทั้งสองด้านนะครับเดี๋ยวเบื้องต้นเรา เอาไฟอีกรอบหนึ่ง โอเคนะครับโอเค สิบแปดโวลต์นะครับ สิบแปดจุดสี่ เดี๋ยวชาร์จพอชาร์จเต็มก็ประมาณ ยี่สิบเอ็ดโวลต์นะครับ โอเค จากนั้นเราก็ห่อ ด้วยฉนวนนะครับ อันนี้คือท่อหดนะครับ เป็นฉนวนแข็งนะครับ เวลาโดนความร้อนปุ๊บแล้วก็พอมันเย็นนะครับ จะแข็งมาก เหนียวมาก แกะดูความดูควันนิดนึง โอเคนะครับ ด้านบนนะครับ ด้านบน ด้านบน ด้านล่างนะ อีกด้านหนึ่งอ่ะ ด้านนี้ เหมือนห่อของขวัญ ร้อนอยู่ ร้อนอยู่ ร้อนมือ ก็รวบสายให้ออกตรงกลางนะครับ โอเค ร้อน ร้อนมือ ร้อนมือ เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ แบต แบตลิเธียมไอออนนะครับ ตัวนี้ ยี่สิบเอ็ด โวลต์นะครับ ของตรงๆก็จะมี เอ่อ ยี่สิบเอ็ด โวลต์ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ นะครับ สำหรับแอม สำหรับแอมจิ๋วนะครับ สำหรับลำโพงบลูทูธ Diy โดยเฉพาะเลยนะครับ อีกฝั่งนี้ก็เอาไปเสียบกับตัวชุดสายไฟได้เลยนะครับ นะครับ นะครับ ตัวนี้นะครับ มีทั้ง เอ่อ ลำโพง เอ่อ ไม่ใช่ดี มีทั้ง ยี่สิบเอ็ด โวลต์ แล้วก็ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ แล้วก็มีทั้ง ห้าพัน มิลลิแอมป์ แล้วก็ หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์นะครับ หรือว่าเพื่อนๆจะเอามากกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่ยังต้องว่า สำหรับลำโพง Diy นะ นะครับ ห้าพัน กับหมื่นเนี่ยครับ ผมว่าโอเคสุดละนะครับ เพียงพอนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับ นี่ เอ่อ ฝากไว้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ มองหาแบตอยู่นะครับ คุณภาพดีคัดเกรดนะครับ แอมเต็มนะครับ ไม่ใช่แอมแบบแอมมโนแอมหลอกนะครับ ก็กดที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ ของช่างโต้งเองนะครับ มีทั้ง เฟซบุ๊ก แล้วก็มีร้านใน Shopee และร้านใน Lazada นะครับ กดเลือกดูได้นะครับ ขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
iFix Apple Thailand by ช่างโต้ง สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ช่างโต้งนะครับ รบกวน ฝากร้านของช่างโต้งด้วยนะครับ ร้านอยู่จังหวัดพิษณุโลกนะครับผม ชื่อร้านเซนโฟนและร้าน iStation นะครับ รับซ่อม iPhone iMac MacBook นะครับ โน้ตบุ๊กนะครับ โทรศัพท์มือถือนะครับ ร้านของช่างโต้งมีบริการซ่อมแบบออนไลน์ด้วยนะครับ เพื่อนๆที่อยู่จังหวัดห่างไกลหรืออยู่ไกลกันนะครับ สามารถไลน์มาหาช่างโต้งแล้วก็ส่งเครื่องมาซ่อมได้นะครับ เราคิดราคากันเองนะครับ ราคาไม่แพงนะครับสำหรับเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ